นี่ นี่เบิ้งดูนี่ขอช้างนี่ครับ
เอาบูซ่าไปก็ได้ครับ
นี่ของแท้เลยเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยนะครับ นี่
เอาช้างขึ้นรถแล้วครับ
นี่เอาช้างขึ้นรถแล้ว มาดูนะครับ นี่ช้างตัวใหญ่มาก ช้างขึ้นรถ นะครับ นี่นะครับช้างขึ้นรถแล้ว ช้างขึ้นรถแล้วเด็กชายไผ่ตรง เด็กชายไผ่ตรง นี่ฮะ นี่ครับ คนเลี้ยงช้าง ของแท้ละ ช้างกูอยู่ไหนนี่ของแท้ละไผ่ นี่ เด็กชายไผ่ตรง
ไปเด้อพ่อ
นี่เด็กชาย เด็กชายบิ๊ด
เด็กชายพ่อไป
เด็กชายพอด
ว่าน้องไผ่
โอ้ดูนั่นดูนั่น รถที่ถอยดากไปพา โอ้เนี่ย เด็กชายไผ่ตรงทำอะไรครับเด็กชายไผ่ตรงไหนไหนมองกล้อง
เจาะกล่องโฟมครับ
แล้วเอาทำอะไรเจาะกล่องโฟมเพื่ออะไรครับ
ปลูกต้นไม้
โอ้ไหนไหนดูดิโอ้นี่เราต้องเจาะให้เป็นรูเพื่ออะไรอะครับเพื่ออะไร
ให้มันมีอากาศ
อ๋อให้มีการระบายโอเคครับ นี่ฮะก็ เนี่ยกล่องโฟมที่เจาะรูไว้แล้วนะครับ ก็จะเอามาปลูกนะฮะก็จะมาปลูกแล้วก็เอาฝาปิดอุ้ย นะมีหอยทากด้วยนะฮะนี่ก็ได้หยอดเมล็ดพันธุ์ต้นหอมไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะขึ้นไหม นี่ปิดไว้กันฝนโอเคนะฮะ